สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับนำเรื่องราวข่าวสารรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มาเล่าให้ฟัง วันนี้พูดเรื่องเดียวครับ สัปดาห์หน้าก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึงวันศุกร์ สัปดาห์หน้านี้ จับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษครับเรื่องอะไรครับ เรื่องโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาล ที่หาเสียงเอาไว้ว่าจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้ผู้อายุ สิบหก ปีขึ้นไป เสร็จแล้วพอเขามาเป็นรัฐบาลตั้งรัฐบาลได้สำเร็จก็แถลงนโยบายเอาไว้แล้วว่าจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัล แต่ล่าสุดตอนนี้ก็ประสบปัญหาด้านข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดย สัปดาห์ที่ผ่านมา เดิมจะมีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานชุดใหญ่หรือว่าบอร์ด เขาใช้คำว่าบอร์ด ข่าวต่างๆเขาเรียกว่าบอร์ดบอร์ดหมื่นดิจิทัลนี่แหละมีนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานแต่ว่าไม่ได้ประชุม ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องมาจาก นายกรัฐมนตรีเดินทางไปประชุมต่างประเทศประเด็นที่หนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นที่สองแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะยังอยู่ที่ประเทศสมมติสมมติว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรียังอยู่ในประเทศไทย แต่ก็ยังประชุมไม่ได้เพราะจะต้องรอ ความเห็นของปปช.อีกครั้ง นะครับ นี่แหละครับเป็น สิ่งที่น่าสังเกตในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม วันจันทร์จนไปถึงวันศุกร์สัปดาห์หน้านี้นะครับ สุดท้ายแล้วจะประชุมได้หรือเปล่าคณะกรรมการ ดำเนินงานเกี่ยวกับการแจกหมื่นดิจิทัลกรรมการชุดใหญ่นะครับ เพราะว่าแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วขณะนี้ และก็ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีอยู่ในมือของรัฐบาลแล้วขณะนี้ แต่ก็ยังจะต้องรอความเห็นจากปปช.ด้วยปปช.จะเป็นผู้ชี้ว่า รัฐบาลจะทำได้หรือไม่ได้ไอ้โครงการแจกหมื่นดิจิทัลเนี่ยมันจะมี อะไรที่ เป็นข้อสังเกตต่างๆไหมทำไปแล้ว รัฐบาลจะผิดกฎหมายหรือเปล่า มันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจมากครับโดยเฉพาะมีข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกว่ามีข้อมูลหลุดออกมาจากปปช.ในด้านความเห็นของปปช.ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หลายคนก็เอาข่าวนั้นมาตีข่าวตีข่าวใส่ไข่ตีข่าวตีความไปต่างๆนานาซึ่งมองภาพแล้ว สื่อต่างๆเขาก็มองไปในภาพเหมือนเหมือนกับปปช.บอกไกลๆว่า ทำไม่ได้โครงการนี้ถ้าทำไปผิดกฎหมายแน่นอนทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ต้องติดตามข่าวและจับตามองเป็นพิเศษว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการ ชุดใหญ่ของบอร์ด บอร์ด คณะทำงานโครงการแจกหมื่นดิจิทัลหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะประชุมได้นั้นจะต้องได้รับ จะต้องได้รับ อะไรนะความเห็นจากปปชมาก่อนจึงจะประชุมได้ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกมีข่าวหลุดปปช ตั้งข้อสังเกตว่าตอนหาเสียงบอกว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาล จะไม่กู้จะแจกหมื่นดิจิทัลนะครับ แต่พอมาทำจะกู้อย่างนี้มันจะ มีปัญหาหรือเปล่านะครับนอกจากนั้นปปชเขาก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าอันนี้เป็นข้อมูลหลุดจากปปชที่ผู้สื่อข่าว สื่อต่างๆนำมา นำมาเผยแพร่ข่าวกันเขาก็บอกว่าปปชเขาบอกว่า ตั้งข้อสังเกตว่า มันคุ้มค่าและมันจำเป็นหรือเปล่า เศรษฐกิจไทยวิกฤตถึงขนาดจะต้อง กู้เงินมาทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่าประมาณนี้แล้วก็มันจะมีปัญหาด้าน การทุจริตเชิงนโยบายก็บอก เพราะว่ามันเป็นเงินดิจิทัลอะไรก็ว่ากันไปซึ่งเรื่องราวข่าวสารต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็ติดตามข่าวและจับตามองเรื่องนี้ในสัปดาห์หน้าเป็นพิเศษสุดท้ายแล้วในสัปดาห์หน้านี้จะมีการประชุมหรือเปล่า หรือว่ายังประชุมไม่ได้เพราะปปชยังไม่ส่ง เรื่องมา หารัฐบาลหรือเปล่าในสัปดาห์หน้า จะเป็นอย่างไรเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าโครงการแจกหมื่นดิจิทัลจะหยุดหรือจะไปต่อ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นพิเศษใน ขณะนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ